สวัสดีนะคะสำหรับเช้าวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บมะเขือเทศไปทำเมนูไข่ของเอ็มม่ากันเนาะ มะเขือเทศนะคะ แดงแล้วนะคะ เริ่มแดงแล้วนะคะ มีอยู่ต้นเดียวนะคะ ให้ไก่บ้างให้คนบ้างนะคะ <laughs> เป็นมะเขือเทศพันธุ์อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยนะ เดี๋ยวเราไป <laughs> ปล่อยเจ้าของฟาร์มก่อนนะคะ เจ้าของฟาร์มถูกขัง <laughs> เดี๋ยวให้เจ้าของฟาร์มออก เปิดไว้หน่อยเดียวนะเขาออกได้ อ้าว ปิดจิกลูกเป็ดนะคะ อ๋อไม่ได้จิกลูกเป็ด ลูกเป็ดด้วยกันเอง <laughs> พี่จำลูกเป็ดพี่ไม่ได้ ลูกเป็ดพี่โตนะคะ พี่คิดว่าเป็นเป็ดตัวใหญ่นะ พี่นึกว่าเป็นเป็ดตัวเมีย <laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูน้องๆกัน กินข้าวเช้ากันแล้วนะคะ วันนี้ไม่ค่อยดูท่าจะไม่ค่อยหิวนะ เจ้าของฟาร์มเดินตามมานะคะ ตามมาไม่ได้นะคะเสือน้อย เจ้าของฟาร์มตามมาตัวลูกฟาร์มนะ <laughs> เดี๋ยวเห็นลูกเป็ดกลัวจะไปกัด เสือน้อยต้องอยู่ข้างนอกนะจ๊ะ ลูกเป็ดออกมาเดินเล่นกันแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เขาไปเล่นน้ำกันดีกว่า นี่ เจ้าพวกนี้เล่นน้ำกันแต่เช้าแล้วนะคะ คือวันเมื่อคืนพี่เปิดน้ำทิ้งไว้ ค่อยๆเปิดแต่ดีไม่เปิดแรงมากนะคะ น้ำล้น <laughs> เนี่ยค่ะเป็นพื้นต้องเอาทรายมากบเลยนะคะ แฉะแฉะนิดหน่อย ดูที่เจ้าพวกนี้จะเล่นน้ำกันได้ไหมไปลองขึ้นดิคะ ลองไปขึ้นดิคะลูก ไปทางนี้อ่ะ ไปทางนี้อ๋อเล็กเซียขึ้นทางนี้ เข้าไหนเขาเอ๊ะเข้าฝั่งไหน ไปฝั่งโน้นไปน้ำสะอาด โอ้ย <laughs> ทุลักทุเลนะคะ เด็กบางทีก็ตกลงไปนะ ไป โอ้ยตัวใหญ่แล้วนะคะ1 เดือนก็อีก ครึ่ง1 เดือนครึ่ง วันที่16เนี่ยแหละก็จะได้2 เดือนนะคะ ตัวเนี้ย ไป เอ็มเนียวไป วันนี้ แสงพระอาทิตย์ก็ยังอยู่นะคะ เรามักจะมาช่วงเวลาเช้าๆแบบนี้เสมอ อุ้ย ที่ช้อนลูกน้ำก็จะอยู่ โดดเด่นหน่อยนะคะ เล็กเซียจะขึ้นฝั่งไหนคะ แต่เช้านะคะ วันนี้มีตัวเมียมาเล่นน้ำฝั่งนี้ด้วยนะคะ ถ้าเขามาเล่นฝั่งนี้เขาต้องถูกผสมพันธุ์แน่นะคะ <laughs> ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ผสมพันธุ์กันนะคะ เพราะว่าเขาแยกกันอยู่ เหลือง เหลืองง่วงแล้วค่ะ เหลือง เหลืองมานี่ค่ะ เหลือง กักกู เหลืองเป็นไรเปล่า เหลืองชอบนอนเช้าค่ะ เดี๋ยวเอาไปให้ดูนะว่าถ้าไปเดินไปใกล้ๆเขาจะ alert ดีไหมนะคะ มากินอาหารที่เหลือของเป็ดนะคะ ที่ทำน้ำหกไว้ เดี๋ยวพี่จะลองไปดูเจ้าเหลืองหน่อยนะคะ เหลืองเป็นไรคะ เอามาดูหน้าสีหน้าบวมหรือเปล่า ขอจับตัวหน่อยค่ะ โอ้โหอยากไข่ค่ะ อยากไข่ หน้าไม่บวมนะคะ เหลืองค่ะ เหลืองค่ะ โอ้ เหลืองเนี่ยจะเป็นตัวที่เท้าเป็นไอ้นี่ตลอดนะคะ เป็นหน่อค่ะ ต้องคอยแกะให้ตลอดนะคะ แต่ก็กินข้าวร่าเริงไข่เป็นปกติดีนะคะ เจ้าเหลือง ไปละเสือน้อยออกโน่นแล้วนะคะ นี่บรรยากาศยามเช้าของเรานะคะ กับเพิงพักเป็ด <laughs> เพิงพักลูกเป็ดนะคะ ที่เราจะรอดยังไม่ได้ทำหลังคาให้ดีๆสักทีนะคะ ถ้าฝนไม่ตกก็คงจะได้อยู่สภาพนี้นะคะ ก็บ้านไก่เสียงดังอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเบาเสียงหน่อย บ้านเป็ดก็จะเป็นสภาพนี้อยู่นะคะ พี่ต้องดึงอันนี้ลงมาหน่อยหนึ่งเพราะว่าช่วงสายๆอ่ะแดดมันส่องนะคะ ก็ดึงให้เขาหน่อยหนึ่ง ช่วงที่เป็ดไม่อยู่ไก่ก็จะไปเก็บอาหารนะคะ อาหารจะร่วงตามนะคะ แน่นอนเขาต้องทำอาหารร่วงนี่ลูกเป็ดของเรานะคะ มองไกลๆเหมือนแม่เป็ดเลยนะคะ ตัวขนาดอะพี่ยังคิดว่าเอ๊ะ เขาเป็นแม่เป็ด <laughs> มาจิกลูกหรือเปล่า ใช่ไหมคะเล็กเชีย เล็กเชียชอบทำหน้าสงสัยค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูเจ้าอ้วนนะ ฝั่งเขาก็จะวันนี้นะคะ ฝั่งเป็ดเขาก็จะต้อนรับ ตัวเมียนะคะ ฝั่งนู้นตัวเมียเขาเข้าไปด้วย ตัวนี้มุดออกมาแล้วนะคะ น่าจะถูกทับมาแล้วเนี่ย เพราะว่า ตรงหลังหัวค่ะ ขนหลุดไปแล้ว เวลาเขาทับเขาจะ จิกหัวไว้นะคะ แล้วก็ขนตรงคอค่ะเขาจะหลุดไปหน่อยนึง โอ้โหฮอลลี่ เดี๋ยววันนี้เราไปกระเทาะเปลือกไข่ของ เอมม่านะคะ เอมม่าอยู่นี่นะคะ เอมม่าไข่ไว้ให้4 ฟองแล้วนะคะ วันนี้ก็ร้องก๊อกก๊อกน่าจะไข่ให้อีกหรือเปล่าไม่รู้นะคะ อยากกระเทาะเปลือกไข่เอมม่าแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรเนี่ยแหละอันนี้ดูจะอ้วนนะ เดินไปจิกไก่นะคะเดินชนก็ยังดีอะไรแบบนี้ค่ะ ดื้อมาก ลูกอ้วนของเรานะคะ ตอนแรกพี่มีความคิดเลยว่าพี่จะเลี้ยงตัวเดียว แล้วก็ให้เดินเล่นในบ้านให้อยู่ในบ้านไม่ต้องทำ เนี่ยไม่ต้องทำบริเวณน่ะ ก็คิดไปคิดมาว่า ตัวเดียวก็ต้องทำ สระ เหมือนกัน ก็เอาซะหลายๆตัวไปเลย <laughs> แต่ดวงไม่ดีนะคะจับมาได้แบบเป็นตัวผู้นะคะ เลือกมาได้ตัวผู้ซะเยอะนะคะ ถึงเวลาที่เอาลูกเป็ดไปฝากแม่ไก่ฟักก็ยังจะได้ตัวผู้เยอะอยู่ดีนะคะ มานี่มาคะ มา กิ๊บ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  ดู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  จิกจิกตัวเมียแล้วนะคะ จิกตัวเมีย จิกน้องทำไมอ่ะ เอ็มมานูเอล เอ็มมานูเอล นี่นะคะ1 เดือนครึ่ง ยาเนี่ยเอ้ย นิสัยเหมือนจะอ้วนเลยนะคะ น่าจะเอ็มมานูเอลอ่ะตัวใหญ่อ่ะ เนี่ยเริ่มไล่จิกตัวอื่นให้ทั่วแล้วนะคะ รู้ว่าจะเป็นลูกเจ้าอ้วนเนี่ย <laughs> อารมณ์ร้ายเชีย โมโหร้ายนะคะ แต่เวลาขอจับขอกอดนี่ขอยืนเฉยให้นะคะ เดินให้เหมือนกันนะคะ แต่ดิ้นแรงอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าตัวเขาใหญ่ เจ้าอ้วนนะหมายถึงเจ้าอ้วนนะตัวพ่อมันนะคะ อันนี้ตัวลูก เอาลูกแค่3พอนะคะ แต่ถ้ามีคน เอาไข่ไปฟักเราก็ขายไข่ให้นะคะ เพราะไข่เรามีเชื้อแทบทุกฟองนะคะ ทุกฟองแหละ บ้านเรามี ฟาร์มเล็กๆของเรานะคะมีตัวผู้มากกว่าตัวเมียที่นี่ไข่จะเป็นเชื้อทุกฟองนะคะ เดี๋ยวเปิดบ้านให้ ไอริสออกมาก่อน ไอริสมา <laughs> เยื้องย่างมาแล้วนะคะเยื้องย่างมาแล้วเนี่ย นักเลงโตไอริสมาค่ะ ไอริสมาค่ะ ไอริสมาค่ะ เดี๋ยวดูตัวเมียนะคะจะเดินออกไหม ไอริสมาค่ะ ไม่ออกนะคะไอริสยังไม่ออกนะคะ ตัวผู้ไม่กวนเขาเขาไม่ออกดูไก่เลย เคลียร์อาหารกินเล่นนะคะ ไม่เอาลูก ไม่เคลียร์เล่น ทำหกไว้เยอะแยะแล้วนะคะ นี่วันไหนที่อาหารเยอะๆทำหกทำอะไรไว้เขาก็ไปกินนะคะอยู่บนพื้นดินเป็ดก็กินได้นะคะ ดูจะอ้วน เล่นน้ำที่พี่ทำหกทำล้นไว้นะคะ เนี่ยล้นไว้ตามขอบขอบล่างเนี่ย ก็ให้เล่นนะคะไม่ว่าอะไรกันนะคะเขาก็ต้องเล่นน้ำโคลนได้อยู่แล้วพวกเป็ดนะคะ มันจะเป็นโคลนอันนี้หน่อยนะคะ โคลนที่อยู่บนทรายนะคะ ไม่ถึงดินทรายเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวไล่ตัวเมียแล้วค่ะ เดี๋ยวตัวเมียจะออก เปิดบ้านให้ตัวเมียออกมานะคะ ตัวเมียพอถูกโดนไล่หน่อยเลยเดี๋ยวอยากออกแล้วนะคะไม่อยากอยู่ในนี้แล้ว พวกเป็ดพวกไก่นะคะถ้าเกิดเขาแบบ ได้แสงแดดอะไรเงี้ยสีเขาจะสวยนะคะ เหลือง เหลืองหนีไปซะละ เดี๋ยวเราไปเอาตะไคร้นะคะ ตัดใบตะไคร้มาใส่ในบ้านไก่ไว้นะคะวันนี้ดับกลิ่นนิดๆนะคะ แล้วก็แถมไล่พวกแมลงได้ด้วยนะคะ ที่พื้น เดี๋ยวออกไปตัดใบตะไคร้เด้อไปส่องนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าบริเวณเราแคบเกินไปหรือเปล่าแต่ก็ให้ได้แค่นี้นะคะ เนี่ยลูกเป็ดพอเล่นนะ เอ้ายังไม่ได้เล่นน้ำเลยนะเนี่ยดูแล้วอะ ขึ้นมาเขาชอบอาบแดดค่ะตอนเช้าแดดอ่อนๆแบบเนี้ยชอบมากลูกเป็ดอะ แล้วก็หลับ งั้นเดี๋ยวต้องให้ร้อนๆหน่อยแล้วค่อยไปเล่นน้ำแล้วกันนะ เดี๋ยวเราไป ตอกไข่ไอริสกันดีกว่านะคะตอนนี้ก็ได้ใกล้เวลาอาหารเช้า นะคะเราก็มาเด็ดอันนี้นะคะ ลูก มะเขือเทศนะคะเลือกเอาแต่ลูกที่ มันสุกๆแล้วนะคะ น่าจะใช้ได้อ๋อนี่หลุดเองเลยนะคะไม่ต้องเด็ดอันไหนที่สุกแล้วจะหลุดง่ายนะคะ นี่ค่ะขั้วจะหลุดง่ายมาก3ลูกพอมั้ง อันนี้เอาไว้ให้ไก่ <laughs> ขั้วจะหลุดง่ายมากนะคะนี่นะคะ เดี๋ยวเราได้ อาหารเช้านะคะจากไข่ของเอ็มม่า ซึ่งมีส่วนประกอบของมะเขือเทศด้วยนะคะตามไปดูกันเลยค่ะเราจะมากระเทาะเปลือกไข่ของน้องเอมม่าดูนะคะ ไข่นี้นะคะสำหรับฟองนี้นะคะ ฟองนี้จะเป็นไข่ไก่เวิงช่างนะคะตัวนี้เป็นไก่ไข่บาพิมัตล็อกนะคะ อันนี้เป็นไก่ไข่ไฮบริดธรรมดาเลยนะคะเราเอาออกมาจากตู้เย็นนะคะ และ4ฟองนี้นะคะ1 2 3 4เป็นไข่ไก่ของเอมม่านะคะ ซึ่งเป็นไก่ บาพิมัตล็อกนะคะ ที่ ป่วยและเพิ่งมาไข่ให้เราตอนอายุ9เดือนนะคะ เพิ่งไข่ให้เราได้4ฟองนะคะตอนนี้น้องได้อายุ9เดือนละ นี่นะคะ ทีนี้พี่จะลองกระเทาะไข่ของเอมม่าดูว่าข้างในจะปกติดีไหม ดูสีไข่น้องสิไม่ขาวนะคะปกติไข่น้องจะต้องเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะ ต้องเป็นสีขาวแบบนี้ แต่น้องไข่ออกมาเป็นสี แบบนี้นะคะซึ่งสีอ่อนกว่าไข่ไก่ไฮบริดนะอยู่นะคะ เป็นสีอ่อนๆทั้งหมดแล้วเอมม่าไข่มาให้ได้4ฟองนะคะ เมื่อวานน้องไม่ไข่นะเอมม่าไม่ไข่เมื่อวานนี้ ดูไข่ในนะคะ ดูไส้ในของไข่นะคะ ว่า สมบูรณ์ดีไหมอะไรแบบนี้นะเพราะว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะน้องป่วยนะคะพี่ไม่เคยมีความหวังกับเอมม่าเลยว่าเอมม่าจะไข่ให้พี่ ลองเนาะ ก็ เปลือกไข่เนี่ยสามารถเอาไปให้ เขาทานได้อีกนะคะเอาไปตากแดดล้างแล้วตากแดดนะคะลอง นี่นะคะเป็นแบบนี้ โอ้ไข่ในของเอมม่าก็สวยอยู่นะคะ แล้วก็มีวุ้นสีขาวนะคะมีความสด นี่เป็นแบบนี้เลย ขยายได้ไหม ได้อยู่นะคะ พี่เอาไปแช่ตู้เย็นค่ะวุ้นเลยเป็นสีแบบนี้ขาวขุ่นๆหน่อย ถ้าเราไม่แช่ตู้เย็นวุ้นจะไม่ขุ่นนะคะ แล้วก็ ลองเปรียบเทียบกับบาพิมัตล็อก ซึ่งเป็นของ จูเลียนะคะ จูเลียนี่ไข่ตั้งแต่อายุ4เดือนนะแน่จูเลียวุ้นขาวนะคะแต่จูเลียน่าจะไข่เพิ่งไข่เมื่อวานนี้ ฟองของเอมม่าพี่ไม่แน่ใจว่าไข่มากี่วันแล้วนะคะอันนั้น 2-3 วันหรือเปล่า จำไม่ได้ว่าอันไหนเป็นไข่ล่าสุดนะคะ ของเอมม่านะคะมี4ฟองเดี๋ยวลองกระเทาะอีกฟองหนึ่งดีไหมของเอมม่า ของจูเลียถ้าไข่สดมันจะเป็นลักษณะแบบจูเลียเนี่ยค่ะนี่เห็นไหม ไข่แดงจะใสแบบนี้แต่ถ้าแช่ตู้เย็นมาสัก 2-3 วันแล้วไข่แดงจะขุ่นแบบของเอมม่าทีแรกนะคะเดี๋ยวลองดูของเอมม่าอีกฟองหนึ่งเนาะ นี่นะคะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าไข่กี่วันแล้วนะคะ อ่ะลองอันนี้ก็ได้ปึ๊บ นี่นะคะ ตอกไข่เอมม่านะคะเดี๋ยวเอาไปทำอาหารกัน ของเอมม่าเป็นอย่างนี้ค่ะสีของน้องจะ เป็นแบบนี้เลยไข่ในเป็นไข่แดงใหญ่กว่าของจูเลียนะคะของเอมม่า เป็นแบบ ความสมบูรณ์น้องๆของไข่ไก่ไฮบริดเลยนะโอเคนะคะเนี่ยไข่ของเอมม่านะคะ พี่ดีใจมากที่เอมม่ามาไข่ให้นะคะ นี่ กลับมาไข่ให้เราได้นะคะหลังจากที่ไม่เคยคิดเลยว่าน้องจะไข่3 ฟองก่อนแล้วกันเพราะเดี๋ยวเราจะทานไม่หมดนะคะ นี่นะคะถ้าเป็นไก่ไฮบริดก็จะใหญ่อย่างนี้ ตอนนี้พี่ยังไม่กระเตาะแล้วกันนะคะวันนี้นี่คือคลิป การกระเทาะเปลือกไข่ของน้องเอมม่านะคะไก่ป่วยที่หันกลับมาไข่ให้เรา ครั้งแรกเมื่ออายุ9 เดือนนะคะดูเปลือกของน้องเลยเปลือกก็หนาดีนะคะ เดี๋ยวให้ดู มีความสมบูรณ์นี่นะคะเปลือกข้างในก็ไม่มีรอยไม่มีจุดขาวจุดอะไรดีนะ นี่เปลือกเอมม่า เปลือกสีสวยนะคะ แต่ปกติแล้วเอมม่าต้องไข่ออกมาเป็นเปลือกสีขาวนี้นะคะ แล้วก็ต้องบางกว่านี้หน่อยเอมม่าไข่ได้ เหมือนไก่ไฮบริดเลยแต่ว่าสีไม่เหมือนนะคะ สีอ่อนกว่าไข่ไก่ไฮบริดนี่ เปลือกไข่จะเป็นน้ำอย่างนี้หน่อยนะคะเพราะว่าพี่ไปแช่ตู้เย็นไว้ นี่นะคะ นี่ไฮบริด โอเคค่ะเดี๋ยวไปทำอาหารกันเลยไม่รู้จะทำเมนูอะไรเหมือนกันด้วย สรุปเสร็จสับเราได้เมนูนี้มานะคะเป็นไข่ของ ใครนะของเอมม่านะคะนี่ <laughs> ได้สองจานด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าเราตอกไข่ไป3 ฟองนะคะเมื่อเช้านี้ มีดอกบูซันเวียนะคะที่เราปลูกเองนะคะเนี่ย สวยมากสีนี้นะคะ ดอกบูซันเวียของน้องน่ารักนะคะ เดี๋ยวเราถ่ายตกแต่งจานดีกว่านะ บูซันเวียนี่นานๆจะออกทีนะคะ <laughs> ทำมันเลอะไปเลยเนาะ เนี่ยนะคะเป็นไข่ของน้องเอมม่านะคะ ก็ เช้านี้ก็กินไมโลแล้วกัน ไมโลนี่เป็น อาหารของพวกเราตั้งแต่เด็กๆนะ สรุปเสร็จสับนะคะ ไอ้ อะไรนะ มะเขือเทศเราก็ไม่ได้หั่นนะคะ ก็ไม่รู้จะหั่นใส่มากินสดไปเลยนะคะ เชิญทานข้าวด้วยกันนะคะ เมนูของน้องเอ็มม่านะคะ เป็นอาหารเช้าไข่แบบนี้นะคะ จากไข่นะคะ มะเขือเทศก็ของเราเองนะคะ แถมมีเหลืออีกหนึ่งจานด้วยนะคะ เพราะว่าเราตอกไข่น้องเอ็มม่าไป2ฟองนะคะ แล้วก็ตอกไข่ของ จูเลียไปฟองหนึ่งเพื่อมาเปรียบเทียบกันเนาะ นานๆก็จะได้กินอาหารจาก ผลิตภัณฑ์ที่เราเลี้ยงเองนะคะ เพราะเราไม่ค่อยทำอาหารนะคะ อันนี้ก็เป็นอาหารที่จะทำแบบง่ายๆเลยนะคะ เชิญทานข้าวด้วยกันนะคะ